สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะวันนี้ครัวพี่หนูจะมาต้มยำปลาทับทิมนี่เครื่องต้มยำนี่มีหอมมีกระเทียม มีข่ามีตะไคร้มีมะกรูดมีมะนาวนี่ปลาทับทิม ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวติดแก๊สก่อน โอ้ นี่ติดแก๊สก่อน นี่เราก็ใส่น้ำไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ว้าวสุดยอดน้ำเดือดแล้ว นี่น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องเลย เราใส่ใบมะกรูดไปด้วยเลยนะคะจะได้ไม่เหม็นคาว บีบด้วยน้ำมะนาว นี่เราก็ใส่เกลือหน่อยนึงเกลือป่นนะคะ นี่เราก็ใส่เกลือป่นหน่อยนึง เราก็ผสมเครื่องปรุงรสไปเลย นี่เราก็ใส่ไปเลยทีเดียวเลยนะคะ นี่เราก็เดือดแล้วเราก็ใส่ปลาเลย นี่ ใส่ปลาทับทิมไปเลยนะคะ เนื้อขาวจั๊ว นี่ เราต้องจับใส่ทีละชิ้นนะคะเดี๋ยวเราเทไปเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่เรา นี่เราต้องค่อยๆใส่ นี่เดี๋ยวเรารอตอนเดือดหน่อยนะคะเดี๋ยวเหม็นคาวค่ะ เราใส่เสร็จแล้วเราก็คนไม่ได้นะคะมันจะเหม็นคาวเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยคน ปลาเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ต้มปลาเริ่มเดือดแล้ว เราก็คน สุกแล้วนะคะเละแล้วปลาเราเละแล้ว เดี๋ยวครัวพี่หนูลองชิมก่อน เปรี้ยวเค็มพอดีเลย ครัวพี่หนู ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ <laughs>